เด่นค่ะ ดูสิเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปหาถึงที่เลย ถ้าไม่รับรักแล้วเดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่ เดี๋ยวต้องส่งเข้าไปก่อน
ภูมิใจ โอ้ย ดาวเด่น
จ๋า
โอ้โหนี่ขนาดพี่ไม่พูดถึงเจ้าแล้วนะยังมาอีกเหรอเนี่ย
แหม ก็มาทุกวันนะพี่
เดี๋ยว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 
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเลยนั่งคุยกันก่อนเลยพี่
นี่ดาวเด่นเองจะคุย
จะกลัวกูไปไหนเนี่ย
เองคุยกับพี่นะพี่ไม่ว่าอะไรหรอกแต่ว่าจะมาถูกเนื้อต้องตัวแล้วมันอยู่กันสองต่อสองเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะนินทาเอา
ฮะ แหมมันไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิงแล้วมึงอ่ะ
ก็ถูกเลยแต่ไม่อยากถูกตอนนี้ ไปไปไปกลับไปก่อนมาทำไมเนี่ย
ว่าจะไม่มาอยู่แล้วเชียวแต่ว่า เนี่ยมันร้อนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาวเด่น
ฮะ
ทะลึ่งและอะไรอีเนี่ยมันคืออะไร
ก็ก็อีเนี่ย
อีไหนล่ะอีเนี่ย
ก็หัวใจมันเรียกร้องอ่ะ
นี่ หัวใจเรียกร้องก็หัวใจเรียกร้องจะมาอีนี่อีนี่อยู่ไปไปเลยไป
ทำไมล่ะพี่
เอ็งน่ะโตเป็นสาวแล้วนะยังจะทำตัวเป็นเด็กอยู่ได้อ้าว
ไหนเรามาคุยกันสิ
จะลงไปไหนคุยอะไร
นั่นนี่ทำไมอะฮะฉันได้เห็นพี่มาทุกวันเลยฉันน่ะพูดตรงๆเลยนะ
เออ
อยากให้พี่ทำผัว
เฮ้ย ดาวเด่น
เดี๋ยวมามา
โห ลามปามแล้ว ไอ้นี่ไม่รู้จักเด็กจากผู้ใหญ่ จะมาพี่เป็นผัวได้ไงเป็นพี่เป็นน้องกัน
เอ๊ะทำเป็นยังไม่เคยนี่พี่ จับสิ
จับอะไรเดี๋ยวกูจับจริงเลยนะ จับสิจับสิอะไร จับอะไรเล่า
จับสิจับสิจับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดาวเด่น ไปเลย
จับสิจับสิจับสิ
ไม่จับอะ
คนอย่างเงี้ยพี่ไม่สน
พี่ไม่อยากจับ เนี่ยไปไปน่าเกลียดไป อย่าไป ดาวเด่นพี่ไม่ชอบ จะกลับหรือไม่กลับ เด้งดีใช่ไหมดาวเด่นเด้งดีใช่ไหม เด้งดีใช่ไหมนี่ต้องตอบโชว์อย่างนี้ ไปเลย ฮะ ตกขนาดนี้
ปากแตกแล้วมั้งกู
ยังไม่เก็บอีกเหรอ เอาเด่น
ไม่เคยทำผู้ชาย
ไปไปไม่ชอบอ่ะพี่ไม่ชอบ
ไม่รักไม่ใจของใคร
เป็นพี่เจ้านะจะไม่รู้เรื่องแน่ ความรักไม่ใกล้
อ๋อ
ไปกลับไป
ที่มาตู
พี่ไม่ชอบ
ต้องเรียนรักอย่างเท่านั้นนะคุณ
จะกลับหรือไม่กลับ
น้องทิ้งอย่าทิ้ง
จะกลับหรือไม่กลับเอากูเต้นด้วย ดาวเด่น จับไอ้
นี่ครับ
ไอ้นี่ไปเลย
ไม่รักใช่ไหม
ไม่รัก
ถ้าไม่รักกูจะปั้ม
จะป้าเหรอ ช่วยด้วยครับผัวจะป้าเมีย
แหมตอนแหลเกินไปแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
จะรักไหม
ไม่รัก
ถ้าไม่รักกูปั้มนะ
จะป้าดิไปดาวเด่นเดี๋ยว
เอาแล้วครับโอ้โหต้องซ้อมก่อนนะครับ เอ้ย เอาเย้ ให้อภัยด้วยครับพี่น้อง
ดาวเด่น
เหนื่อยไม่ไหวนะครับ
ไง
แรง
ยอมไหม
ยอมแล้ว
ยอมไหม
ไม่ต้องตี ไม่ต้องซ้อมเลยยอมพี่พี่ไม่ไหวแล้ว
ขึ้นมาข้างบน
ฮะ
เดี๋ยวไม่ใช้กูล่ะ ยอมไหม
ทำทำอะไรเนี่ย
ยอมก็นอน
ยอม เฮ้ย
แน่
เหนื่อย
กูก็เหนื่อย ปั้มคนอื่นมามากแล้วมึงโดนปั้มมากวันเนี้ย
นี่ครับ
ทำไมพูดงั้นน่ะ
เอส
ฮะ
นี่มันแข็งเรือออกทะเลนะเรือโยก
ฟังสิ
ไม่ไหวแล้วยอมยอมแล้วเนี่ยพี่ยอมแล้วจริงพี่เหนื่อย
ยอมก็ดี
ยอม
ฟังนะ
ทำทำอะไรจะทำอะไร
อ้าวถ้าทำอย่างนี้ก็ต้องโดนทำโทษ
ท
เดี๋ยวจะนับหนึ่งถึงสามเดี๋ยวดาวเด่นเนี่ยนะก็จะกระโดด ตกลงไหม
ำมึงพูดจริงปะเนี่ย
อ้าวกูก็พูดจริงกันดิ
มึงสาบานนะเอามาเอาเลยเอาเค้กทำ ฮะ
เจอคนจริงเขาแล้ว
มึงทำอะไรมึงไม่หนีแล้วเหนื่อยแล้ว
ไม่ต้องหนี
เออ
อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร
เออ
บริการถึงระดับประทับใจกูเนี่ย
เดี๋ยวถูกใจออนไลน์พี่ไป
งั้นมึงนอนเดี๋ยวนับหนึ่งสองสาม
เอา เออ
และดูจุกกันเลยนะ
อ่ะได้ได้